คิดถึงมากๆครับ ขอบคุณที่มาหากันครับ 너무 감사하고 다시 보기로 했는데 볼 수 있어서 기분이 좋네요.
ขอบคุณมากๆเลยครับทุกคนแล้วก็เราสัญญากันไว้แล้วว่าจะได้เจอกันอีกวันนี้ได้เจอกันแล้วดีใจมากๆเลยครับ
ช่วงไม่เจอกันทำอะไรอยู่บ้างคะ
일단 영화 폭군이라는 걸 촬영했고요. 이제 끝났습니다. 그리고 아시아 투어도 하고 운동도 하고 네, 티차도 마시고 <laughs> 잘 지냈어요.
ก็มีถ่ายหนังนะครับเรื่องว่า Tyrant แล้วก็ตอนนี้ถ่ายเสร็จแล้วด้วยนอกจากนั้นก็มีเดินทางไปเอเชียทัวร์ออกกำลังกายแล้วก็ดื่มทีชาด้วยครับ
제가 진짜 먹는 걸 좋아하는데
คือผมเป็นคนชอบทานมากๆนะครับ
사실 많이 접해보지 않았으니까 이번에 여러분이 추천해주신 메뉴가 있다면 제가 추천을 한번 받아보고 싶습니다. 그래서 꼭 가서 먹어보려고요.
คือเอาจริงๆแล้วผมยังไม่ได้ลองทานอาหารไทยเยอะขนาดนั้นคราวนี้เนี่ยก็เลยอยากให้แฟนๆเนี่ยลองแนะนำเมนูดูแนะนำมาไหนมาผมจะลองไปหาทานเลยค่ะคราวนี้
หมูกระทะแล้วมีอะไรนำเสนออีกคะ
어,
เธอโหดไป ให้เขากินปูปลาร้าถ้าเขามีอันเป็นไปเราจะทำยังไงกัน
เพื่อที่จะแสดงให้ทุกคนได้เห็นฉากดีๆเนี่ย
한 10번 정도 기지개를 켰던 것 같습니다.
ผมบิดขี้เกียจไปประมาณ10รอบค่ะ
그러니까 지금 뭐 보시면 뭐 아시겠지만 이렇게 실제 집을
เราไปเช่าบ้านแล้วก็ถ่ายที่บ้านจริงๆเลย
그래서 생각보다 굉장히 편안하게 찍었는데
ตอนที่ถ่ายก็เลยรู้สึกเหมือนสบายๆมากๆ
저 티차 진짜 실제로 먹고
ผมทานทีชาแก้วนั้นจริงๆนะครับ
맛있어서 깜짝 놀랐어요, 진짜로.
คือมันอร่อยมากจนผมตกใจเลยครับ
그리고 산책을 많이 하고 있어요. 근데 아무래도 이렇게 여기 팬분들도 와 계시잖아요. 티차 드셔보셨죠?
เขาบอกว่าปกติแล้วเวลาที่งานยุ่งๆเนี่ยก็จะดื่มทีชาไปด้วยแล้วก็ออกกำลังกายด้วยแล้วก็ไปเดินเล่นด้วย
와주셨기 때문에 또 제가 <laughs> 티차 모델이 된다고 생각합니다.
โอเคคุณซอนโฮบอกว่าคราวที่แล้วเนี่ยได้มาเดินเล่นที่ไทยใช่ไหมคะรู้สึกอยู่เสมอเลยตั้งแต่แรกแล้วว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่สวยมากๆแล้วก็เวลาเดินเล่นเนี่ยก็จะได้เห็นวัฒนธรรมแล้วก็บรรยากาศแบบไทยๆใช่ไหมคะแล้วก็รู้สึกว่ามีความสนิทสนมกับประเทศไทยตลอดเวลาแล้วก็เขาบอกว่าทุกก้าวเดินเลยเวลาเขาเดินเล่นเนี่ยเขามีความสุขมากๆเลยแล้วก็ได้เป็นการฮีลลิ่งใจเขาด้วยเวลาได้ไปเดินเล่นเนี่ยแต่แฟนคลับที่ได้เห็นภาพของเขาในการเดินเล่นเนี่ยก็ดีใจไปอีกเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาขอบคุณมากๆและเขาคิดว่าน่าจะเป็นเพราะเหตุผลนี้เลยทำให้เขาเนี่ยได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์ทีชาด้วยนะคะไม่ตลกเนาะน่ารักใช่ไหมคะ 다들 귀여우시대요.
영광입니다. 코코카.
오케이. 자, 그러면 오늘 본 행사를 위해서 어떤 준비를 해오셨는지.
이번에 저기 이벤트를 위해서 많이 즐거운 이벤트 준비했고요. 행사를 위해서. 그리고 여러분들이 기대해 주셨으면 좋겠습니다. 네, 뭐 사실 다양한 거 또 이쪽 TEACHA 측에서 또 많이 또 준비해 주셔고 해가지고 다양한 프로들 함께 즐거운 시간 보내실 수 있도록 하겠습니다.
บอกว่าเตรียมตัวมาอย่างดีเลยนะคะ มีกิจกรรมมากมายหลายอย่างที่จะมาสนุกไปกับทุกๆคนเลย อยากจะให้แฟนๆทุกคนเนี่ยรอติดตามกันด้วย แล้วก็เมื่อกี้คุณซอนโฮบอกได้ว่าทาง TEACHA เองเนี่ยเขาก็เตรียม corner มาให้เยอะมาก อีกอย่างหนึงก็คือตอนที่ถ่ายโฆษณา TEACHA เนี่ยเขาก็มีถ่ายรูปด้วยกับช่างถ่ายภาพของเขาเนี่ยแล้วก็ได้ลงอัปโหลดให้แฟนๆดูด้วยใช่ไหมคะเขาก็เลยแอบไปดูด้วยว่า reaction ของทุกคนเป็นยังไงบ้างแบบไปตามหาดูว่าทุกคนชอบกันไหมแล้วก็ดูอยู่เลยนะคะ เอาละค่ะทีนี้อยากรู้ว่าอยากให้คุณซอนโฮเนี่ยพูดถึงแฟนๆที่จะได้เจอกันในงานของ TEACHA Exclusive Event with Kim Seon Ho วันนี้ด้วยนะคะ 그러면 오늘 행사 때 만날 팬분들에게 한마디 부탁드릴게요.
물론 행사를 위해서, 저를 위해서, 보기 위해서 와주신, 먼 걸음 해주신 여러분께 진심으로 감사드리고요. 그리고 또 그만큼 행복한 시간이 될 수 있도록 함께 하겠습니다. 다시 한번 감사합니다.
ขอบคุณทุกๆคนมากเลยที่มากันจากที่ไกลนะคะที่จะมาเจอผมในงานวันนี้ แล้วก็อยากจะให้วันนี้ทุกคนมาสนุกด้วยกัน แล้วก็มีความสุขไปด้วยกัน แล้วก็อยากจะขอบคุณทุกคนจากใจจริงอีกครั้งหนึ่งนะคะงั้นก็ก่อนที่จะปิดสัมภาษณ์เดี๋ยวให้ฝากรวมเลยแล้วกันถึงแฟนๆชาวไทยทั้งหมดเลยนะคะ
저를 응원해주신 팬분들에게 진심으로 감사드리고 태국에서 같이 이 즐거운 시간을 보낼 수 있을 것 같아서 정말 설레고 기쁩니다. TEACHA 이벤트를 같이 즐기고 또 즐거운 시간 보내시면 좋겠어요. 이 자리를 마련해주신 TEACHA 관계자분들께도 진심으로 감사를 드리고 또 앞으로도 TEACHA 많이 사랑해 주시길 진심으로 바랍니다. 오늘 와주셔서 너무 감사합니다.
ก็ก่อนอื่นเลยนะคะขอบคุณทุกๆคนที่ให้กำลังใจอยู่เสมอ แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้เจอกับแฟนๆชาวไทยในครั้งนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะมาสนุกสนานมีช่วงเวลาที่ดีไปด้วยกันในงานวันนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณทางแบรนด์ TEACHA ด้วยนะคะที่เลือกผมมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ได้มีโอกาสดีๆกับอีเวนต์วันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนอีกครั้งจากใจจริงเลยรู้สึกเป็นเกียรติมากๆในวันนี้นะคะ 자, 너무 감사합니다. 자, 그러면 저희가 대표님들이랑 사진 촬영하는 시간 가지겠습니다.
네.
งั้นเดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะ เราขอเชิญนะคะทางผู้บริหาร TEACHA นะคะ คุณออยสุพัชรีนะคะ และคุณต้าอภิญญาขึ้นมาถ่ายรูปนะคะ ร่วมกับทางคุณซอนโฮด้วยนะคะ TEACHA 브랜드 수파차리 사장님 카메라 봐주시고요. มองกล้องนะคะ เจอกันตอนงานจริงอีกรอบนะคะ ขอทุกคนส่งเสียงปรบมือให้กับคุณซอนโฮอีกรอบได้ไหมคะ